ตลาดศาลเจ้า นี่คือด้านหน้า ตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ธานี ผู้คนเดินก็เยอะนะครับ มีแบบคนละครึ่งเลยนะครับ หลากหลาย เนี่ยขนมจีนป้าอ้อย ไป ตอนนี้เรามากินขนมจีนป้าอ้อยนะครับ บดบด แต่เดี๋ยวมันเก็บก่อนแล้วสั่งวันนี้แหละ น้ำยาปู น้ำยาปูชื่อดังนะครับ คล้ายๆนู่นเลย ที่ภูเก็ตอ่ะ ผักแบบนี้เลย ที่ ครับ โอ้สุดยอดนะครับ น้ำยาปูนี่เป็นปูครึ่งตัวเลยนะครับ นี่ ปูมาครึ่งตัวเลย นี่ชิมดูก่อนครับ โอ้ รสปานกลางๆก็ไม่เผ็ดนะครับ ดูผักก่อน ตอนนี้ขออนุญาต กินก่อนแล้วกัน กำลังเพลิดเพลินกับการกินกัน
ง่ายนะเพียงแต่ขอความร่วมมือจากคุณลูกค้า
อันนี้
นะครับและทางตลาดเองก็ยังมีแอลกอฮอล์ไว้บริการคุณลูกค้าได้ล้างมืออย่างเต็ม
น้ำยาปลาทู
แกงเขียวอ่ะแกงไตปลา
ที่ทั้งหกจุดเลยทีเดียว นะหรือคุณลูกค้าจะขอใช้จากร้านค้าทุกๆร้านได้ด้วยนะครับ
นี่น้ำยาปูเรียบร้อย
ขอให้คุณลูกค้านะครับปลอดภัยนะอิ่มอร่อยนะครับกับอาหารในตลาดศาลเจ้าของเรานะครับขอบคุณครับ
มีคนละครึ่งด้วยนะครับ ขนมจีนป้าอ้อยหน้าตลาดศาลเจ้าเลยครับ นี่น้ำยากะทิ ปูน้ำยาปลาไตปลา น้ำยากะทิปลา ตีนไก่อ๋อมีหลายอย่างครับ
เจ็ดแปดหก
เดินมาครั้งนี้ อืม สินค้าเหมือนทั่วทั่วไปนะครับ อาหารการกิน เยอะมากครับ นี่เป็นวัดไซนะครับ ตั้งอยู่หน้าวัดไซ เข้าไปดู อ่า เป็นที่จอดรถด้วย นี่เป็นอะไรอ๋อปลาท่องโกทอด ทอดมันย่างครับ นี่ร้านนี้ขายดี
อะไรคะดูก่อนได้นะคะ
มันเหมือนตลาดถนนคนเดินแถวแถวบ้านเรามากเลย
ยี่สิบบาทครับ ขอบคุณครับ
ยาวมากครับ โอ้ นี่ ข้าวหมกไก่สี่ห้าสิบบาท มันยาวมากจริงๆเลย
ยังถ้าทำไมเข้าไป
ผัดไทยทะเลนะครับ
อ่ะ กินนะ ทางทางข้าวเอาของเอาของวางไว้นู้นกินน้ำก่อน ถือว่าได้ช้อนแล้ว ถือว่าเป็นไรเดอร์ที่ดีมากได้กินน้ำ
กำลังทำหน้ามาให้
ด้วยกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
มาด้วยกันกินน้ำ
กินหน้าร้านก็ได้ค่ะ
อ๋อนี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแสดง
มาทอดเองได้นะคะ
สี่ห้า
อ๋อถ้าเป็นชุดอย่างนี้เท่าไหร่
อ่าร้อยเจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบเจ็ดห้าป่ะ
อ๋อ
เจ็ดสิบเอาไม้หนึ่ง ยี่สิบไม้ใช่ไหม
อืม
ทำอย่างเดียวเนี่ย
หอยจ้อปูเยาวราชอ๋อ
ไม้หนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ รับก่อนนะคะ พี่แอนคืนพี่แอน จะเอาแมงโล
มาถึงตรงนี้โรตีป้าเสริม มาเป็นชุดอย่างนี้เลย เป็นโรตีกรอบ เหรอ เหรอ กัด ไม่ต้องกลางมันต้องกลางมัน
ย่างไหมจ้าร้อนๆเลยนะคะ
ซูชิ ร้านเป็ดโกแม็ก นโยบายรัฐบาลคนละครึ่งใช้ได้ผลมากเลยนะครับการจับจ่ายคึกคักเลย
เดินไม่ทันรู้
นี่ร้าน เจ๊อาครับ มีข้าวหมกไก่ น่ากิน แต่อิ่มซะละ ยังไม่ได้ลองเลยอิ่มไปซะละ
ไปยากค่ะทะลักร้อนๆเลยจ้ะ
คนเยอะมากเลย ผลไม้ก็เยอะครับ น่าจะสิ้นสุดตรงนี้แล้วครับ นี่คือตลาดศาลเจ้า สุราษฎร์ธานีนะครับ เราพาท่านเดินเลาะมาจนสุด ตลาดแล้วเนี่ย ของกินเยอะจริงๆครับของกินเยอะ น่ากินทั้งนั้นครับ นี่โรตีก็มี สุดแล้วครับ สุดปุ๊บเป็นศาลเจ้าเลย สุดทางที่ศาลเจ้านี่ข้างหน้านี่เลย ศาลเจ้าฮกเอี้ยงนะครับ ฮกเกี้ยม หนึ่งสอง เป็นสี่แยกนะครับ สี่แยกศาลเจ้า นี่ก็มีร้านข้าวแกงอยู่นะครับฝั่งตรงข้าม ซอยนี้เขาเรียกซอย ศาลเจ้านะครับ